โปรกรครับโดนอะไรครับตอนนี้ครับ
ปลาช่อนครับปลาช่อน
ปลาช่อนเหรอครับ
ใหญ่นะครับ
โอ้โห โอ้โหอะไรครับเหยื่อแล้วครับนี่ครับ
โอ้โหปลาช่อนครับ
กดมันลงไปก่อนครับกดมันลงไปก่อนครับ
ปลาครับ
ยังไม่ค่อยเห็นครับโอ้โหกระชังครับขอกระชังด้วยครับ
สวิงเถอะ
กระชังตากครับกระชังตากครับ โอ้โห ปลาช่อนครับลูกอมปลาช่อนลูกอมปลาช่อนเช่นเปล่าครับลูกอมสีอะไรครับ
นกแก้วครับสีนกแก้ว
โอ้โหมาแล้วครับ
ตักครับ
โอ้โหสวยงามเหลือเกินครับ ดูครับดูกันครับมาอวดกันหน่อยครับ
ตีโดนเป็นกินครับ
โอ้โหลูกอมปลาช่อนครับ ไซส์โลอัพครับตอนนี้ครับโดนเป็นกินครับ โชว์หน่อยครับโปรกรครับโชว์หน่อยครับ
2 วันแล้วครับ2 วันแล้ว
โอ้ขายโชว์นะครับ น้ำหนัก
นี่ครับ
ใหญ่ไหมครับโอ้โห ใช้ได้สีอะไรครับ
สีนกแก้วสีนกแก้ว
โอ้โหโอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ